อ้ายมาพอดี
ว่าไหนล่ะ
เดี๋ยวไปส่งข่อยแต่สวนเลยเด้อข่อยสิไปเอาหน่อไม้
โอเคโอเค
เอาไปเก็บขี้งัวมาหม้องใดนี่
เดี๋ยวไปส่ง
ไปส่งข่อยแน่ข่อยสิไปเอาหน่อไม้อยู่แต่สวนน่ะ
ออกไปเอานี่บอกไป
ไป ไปแต่สวนเฮาอันละ
ไปไปส่ง
ไปเดี๋ยวมื้อแลงข่อยแกงหน่อไม้สู่กิน ไป
โอ้ยหลักมาคิดสาวอันไปกินกันนะ สาวอันบ่ได้มาสวนโดนหึ
อ่ะจอนี้ละจอนี้ละเดี๋ยวข่อยย่างเข้าไปดอก
ปาดสมุนี่สาวอันคือมาสวนวะ โอ้คืองามแต่ว่าสาวอันนี่ไหม โอ้น้องสาวพ่อหนิงคือคักแต่ว่า
เดี๋ยวข่อยเอาหน่อไม้แล้วเดี๋ยวข่อยสิโทรหาให้มาหาเด้อ
โอเคเดี๋ยวว่าครับ
จ้าจ้า
อ่า
โอ้สาวอันนี่โสดมาโดนได้นี่ โสดมาสามสิบปีท่านมีผัว โอ้ยัดเยียดผัวให้สิพ่อ วางแผนจังไดวะสิได้ ต่อยสาวอันนี่ไหม มาแล้วมาแล้วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายกลับก่อนเด้อ
จ้าไปไป
เดี๋ยวสิมาไหม
ป้าคืองามแต่ว่าขนาดแต่งตัวธรรมดายังงามนี่นี่โอ้ยอยากได้เจ้าเป็นเมียเด้สาวอันเอ้ย
โอ้ยมีเสียมบ่เนาะอยู่แต่นี่
ป้าสาวอันคักแต่ว่า
อยู่ใส่นอเสียม อ้าวนี่เด้ โอ้ย หน่อไม้คือสิออกหลายแท้ฝนตกดีเด้ช่วงนี้นะ ที่มีแต่หนองงามๆแท้เนาะ
ป้าสาวอัน สุดยอดเลยวะน้องสาวไอ้หนิงนี่อยากได้เป็นเมียเด้เมียไอ้นี่ไหม สามสิบกว่าปีบ่มีผัวจักเทื่อ
โอ้ยบักนาวสิเป็นหน่วยบ่เนาะเนี่ย เอาเป็นอยู่เด้อนี่มันก็หน่วยน้อยแท้ โอ้ย ในมโหน้ำบักหมี่ก็กำลังใหญ่ อืม หญ้าก็หกโอ้ยบ่ได้มาตัดหญ้า กล้วยคือต้นน้อยแท้ละบาดนี่ขาดน้ำได้แน่เนาะ บ่ได้มาหดน้ำโดนแล้ว ไอ้หนิงก็บ่มาหดให้จักเทื่อ โอ้ย เปิดน้ำหดต้นกล้วยก่อนนะมันสิบ่ได้กินหน่วยได้นี่ อืม ดูโอ้ โอ้ อามเอ้ยนอ หมดยังมาหลายแท้ เห็นไหนบาทนี่ คือแม่นสายไฟกูรุดแล้วบ่ ตายแล้วเปิดน้ำบ่ได้ ให้ผู้ใดมาซอยนะบาทนี่ตายแล้ว เอ้า คือว่าติดละบาทนี่ เอ้า ไฟขาดบ่ เห็นไหนเนาะบาทนี่ บ่ได้มาสวนโดนผู้ใดสิมาเปิดให้เนาะบาทนี่เปิดน้ำบ่ได้ไว้หดต้นกล้วยนะวะ โอ้ ห่วยตายแล้ว สิได้หดน้ำด้วยสั่น ไปหาเบิ่งกันนะสิบ่ได้ เอิ้นไอ้หนิงบ่หึหรือว่ามีผู้ใดซอยได้บ่นอ
โอ้มาคิดสาวอันคืองามแท้คนงามปลูกหมักพริกมันก็งามจังซี่แหละเนาะสาวอันเอ้ย
เอ้าไอ้ต้อม
พอได้น้อง
เจ้ามาแต่ตอนไหนนี่
โอ้ยอ้ายก็มานี่ละไปเห็นหมักพริกเจ้างาม
ที่
เห็นหมักพริกเจ้า
เออพอดีเลยพอดีเลยข่อยกำลังหาคนซอยไปเบิ่งปลั๊กไฟให้ข่อยแน่น่ะ
ปลั๊กไฟหยัง
ปลั๊กไฟเสียบน้ำบาดาลนี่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 พอดีว่าข่อยสิหดน้ำต้นกล้วยนี่
อ้ายจะไปไส
ไอ้หนิงให้เรามาส่งข่อยสิมาเอาหน่อไม้แล้วบัดนี้เราก็กลับบ้านไปแล้ว
น้ำอะไรติ
กำลังว่าสิไปย่างเอิ้นเราได้นี่น่ะ
น้ำอะไรติ
แม่นไฟมันหลุดมันเสียบบ่ได้นั่นไปเบิ่งให้ข่อยแน่
ขอในเด้อ ขอในเด้อ
เอาไปโลดเอาไปโลดลายบานนี่
เบิ่งบ่เป็นแล้วถ้าเจ้าบ่ได้มาให้มาหน้ามาสวนโดนจังซี่ค่อยเคยเคยเคยเห็นแต่ปู่ย่าตายายเจ้าเฮ็ดแต่แล้ว
เอาเฮ็ดจังได
แล้วเราก็เด็ดดอกหมอกดอกไม้แต่ง
ซอยบ่ได้คือบ่เป็นประโยชน์แท้ซั่นน่ะ
แล้วก็
มาเฮ็ดหยัง
อ้ายก็เห็นปู่ย่าตายายเจ้าเด็ดดอกหมอกดอกไม้ตามหิมหัวหิมนั่งก็ไป บนเจ้าที่ไว้ตัว
ไปบนเจ้าที่
เออ อืมได้ทีกูแล้วมันเสาอันนี่ล่ะสิเซ็ตกูคักกูสิบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดตามแผนนั่นล่ะมื้อนี้มื้อนี้แหละเป็นมื้อกูเซ็ตกูได้เด้เสาอัน
เอา
เออ
ยืนนี่หยังบอกทำแม่เห็นไหนป่ะนี่
เอากันผู้เฒ่าผู้แก่ปู่ย่าตายายเจ้าล่ะเฮ็ดตะก่อนอ้ายเกิดก่อนเจ้าอ้ายก็เลยฮู้เห็นแล้วเฮ็ด
เออ
บ่ได้มาให้มาหน้าโดนน่ะเพิ่นให้ เจ้าน่ะแต่งดอกหมอกดอกไม้แล้วไปบนเจ้าที่เพิ่นหลังกอไผ่หั่น
บนเจ้าที่หลังกอไผ่
เออ บอกว่าลูกหลานบ่ได้มาโดนน้ำบ่ออกบ่ไหล
โอ้
ถ้าเบิ่งว่าเจ้าที่เพิ่นจะเว้าจังได
โอ้
ลองลองเบิ่ง เออไปไปหา
ได้ผลแท้มันบ่เอ้าโอเคสันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหาดอกไม้ก่อน
เออได้ผลแท้ สาวอันเซ็ตข่อยแท้ ไปเลยติ
มาแล้วจ้า มาแล้ว สาธุเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานสิมาโหดน้ำมาสวนเทื่อแรกจากบ่ได้มาโดนน้ำบ่ไหล ฮะ เจ้าที่ คือมีเสียงเสียงไผเสียงเจ้าที่บ่
มาขอเจ้าที่แม่นบ่
ว้ายคือมาสังสีคักแท้
น้ำบ่ไหลแม่นบ่
เอาคือหู
อยากให้น้ำไหลแม่นบ่
อยากให้น้ำไหลคือศักดิ์ศรีคักแท้เนาะ มีเจ้าที่หลีติเนี่ยบอกใครแน่จ้าเฮ็ดไดเฮ็ดจังได
เออ บ่ยากดอก ถ้าอยากให้น้ำไหลนะ มึงต้องรับปากกูเด้อ
ปากอย่างน้อจ้า
เออถ้าอยากให้น้ำไหลนะบ่ยากรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายมึงเฮ็ดมึงย่างออกไปนี่แต่เห็นผู้ใดผู้แรกซื้อขึ้นต่อเต้านี่ให้ไปเอากับมันน้ำมันสิไหล
เอาเฮ็ดจังซั่นก็ได้ติ
ได้ตัวเนาะ
เอาคือสร้างว่าแท้เจ้าที่ก็ได้ข่อยว่าไม่เคยมีผัวจังไดมันสิได้สั่น
ถ้ามึงบ่เฮ็ดมึงสิตายไปในคำนี้
อู้ยตายแล้วตายแล้วก็ได้จ้าก็ได้ก็ได้ขออนุญาตตายดิอู้ ไปก่อนเด้อสั่นน่ะ
เออ
ผู้ใดน้อต่อเตา ต่อเตา อุ้ยไปไปนำหาก่อนจ้ะ
เออ ฝ้าวมาเด้อเจ้าที่ถ่าอยู่ไป สาวอันไปแล้ว อืมอืมอืม
เอาไอ้
เอาเป็นยังคือเล่นตาตื้นตาเฉตาลั่นมาไทล่ะ เป็นยังล่ะ
ไอ้ต้อม
เป็นยัง
ซอยข่อยแน่
ซอยยังอีกเป็นแต่ซอยได้อยู่บ่ซอยยัง
เจ้าที่เพิ่นบอกให้ข่อยมาอั่น หาอั่น เพิ่นบอกให้ข่อยมาเอากับกับเจ้า
ว้ายมันไม่แน่ว่าล่ะไอ้หนิงสิขาหัวข่อยเลยอ้ายเจ้าสิตีข่อยนั่นนะ
อู้ยบ่ต้องไปสนใจไอ้นี้ดอกเราบ่รู้เพราะว่าข่อยน่ะอยากรดน้ำ กล้วยข่อยสิตายเจ้าที่เพิ่นบอกมาสิ
แม่นบ่ข่อยโอ้ย
แม่น ซอยข่อยแน่
อ้ายก็เห็นโตตั้งแต่น้อยๆไผสิไปกล้าเอา
เจ้าบ่ซอยข่อยแม่นบ่
ซอยก็ได้เพิ่นว่าจังไดเจ้าที่เพิ่นน่ะ
เพิ่นบอกว่าให้ ข่อยมาเอากับผู้ซื้อต่อเต่าขึ้นต้น
เอาติอ้ายก็ต่อเต้าได้ล่ะ
พอดี ก็หันเหลียวข่อยเห็นเจ้าผู้แรกพอดี ซอยข่อยแน่ถ้าเจ้าบ่ซอยข่อยไปหาผู้ใหม่เด้
เอาไอ้หนิงสิบ่ให้ข่อยบ่
บ่ให้ดอกข่อยบ่บอกแล้วเจ้าอีซอยข่อยบ่
ซอยอยู่เอาหม้องใดล่ะ
แล้วบอกว่าหลังกอไผ่
มันสิดีบ่
แม่นแล้วน้ำมันสิไหล
บ่เพิ่นบอกจันบ่
แม่นจ้าไปไป
ไปซั่นน่ะมันแม่นแน่บ่ล่ะน้องฮะ
ไปเร็ว โอ้ยข่อยก็บ่รู้เพิ่นบอกมาจังซี่ มาซอย
แม่นแน่บ่ล่ะน้อง
มามามา
ไม่น้องมันสิดีบ่ล่ะ
เออเร็ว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  เร็วมา มามึงนี่ละไอ้มามามามึงนี่ละ
โอ้ย น้ำคือสิไหลดีดอกบัดนี้เนาะ
อือ
เป็นได
มันก็รู้สึกดีได้ละเนาะ
อือไปลองเบิ่ง
ข่อยก็บ่เคยไว้จังสิ
อือลองเบิ่งเนาะ
ข่อยลองเปิดน้ำเบิ่งก่อนเด้อสะ
ลองเบิ่งล่ะลองเบิ่ง น้ำแห้งนี่ดอก อืมขนาดท่านได้ลองก็ยังแห้งแล้ว
ปาด เจ้าที่แล้วคือแม่นคักแท้ น้ำไหลโจกโจกเลยบาทนี่ ให้ต้องมันโอ้ยเย็น เย็นเด้ มีแห้งเด้โอ้ยแห้งสมกับเจ้าทีวาเลยแห้งทั้งสองน้ำโอ้ยมืออื่นข่อยมาหดน้ำต้นไม้อีกก็นะสั่น น้ำแห้งดีปานนี่
โอ้ยมื้อนี้คือฝนดีแท้วะ มื้อนี้สาวอันบ่มาสวนอีกบ่ โอ้ยอยากนอนเว้นอีกเด้มื้อนี้วะ สาวอันบ่มาอีกบ่มื้อนี้บ่ หีบจักบาทกันนะ
โอ้ยมื้อนั้นก็ส่งถือใจ น้ำส่งไหลดี เอ้าไอ้ต้อม
ฮะบ่ได้สาวอัน
ไปซอยข่อยเปิดน้ำอีกแน่
โอ้ได้ได้ได้ น้ำบ่ไหลอีกตี
น้ำข่อยบ่ไหลอีกแล้วข่อยไปถามไอ้ไอ้หมอข้าวเด้อเร็วๆเด้อเร็วๆเด้อไอ้เร็วๆ
ไปไปซะเดี๋ยวไอ้ตามไป